เอาละค่ะเข้าสู่ช่วงที่2นะคะสำหรับช่วงอย่าดีแต่
อืม อ
ปากนั่นืเองนะคะสำหรับ
มครับ
topic ประเด็น hot ๆของเราในวันนี้
ใช่ครับ
บอกรักหรือบอกเลิกอันไหนยากกว่ากันค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าบอกรักนะคะยากกว่ารีบส่ง SMS กันเข้ามาอยู่ฝั่งแป้งกันเลยนะวันนี้ 4825555 นะคะลุ้นรับของรางวัลด้วย ถ้าเกิดว่าแชร์ความเห็นมาถูกใจแป้งนะคะ
ถ้าเกิดใครอยากได้เสื้อนะครับรีบส่งมาเลยนะครับ
บอกแค่นี้ใช่ไหม
ไม่เห็นด้วยฮะต้องเห็นด้วยกับเลิกนะฮะว่าบอกยากกว่า
ทำไมอ่ะ
อันนี้แน่นอนเลยนะครับขอผมเข้าโหมดโรแมนติกเกาหลีก่อน
เชิญว่ามาสาธยายมา
อ๋อจริงๆแล้วนะคือต้องเป็นภาษาเกาหลีด้วย
ภาษาไทยเถอะ
เหมือนพม่าเลยเนาะ
ภาษาไทยเถอะ
คืองี้คือจริงๆแล้วเนี่ยลองคิดนะครับว่าการที่เราบอกรักใครสักคนเนี่ยเราบอกด้วยความหวัง ถูกไหมแต่เวลาที่เราบอกเลิกใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราบอกเราไม่มีความหวังอะไรเหลืออยู่แล้วเราไม่มีวันอนาคตข้างหน้าแล้ว
อ้าวก็จะเลิกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไงเราไม่มีอนาคตข้างหน้าอยู่แล้วแล้วการที่เราบอกรักใครสักคนหนึ่งเท่ากับว่าเราเนี่ยเราเป็นลูกผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็จะหวังว่าผู้ชายนั้นจะดูแลเราผู้ชายก็หวังที่จะดูแลผู้หญิงคนนั้นวันหนึ่งเนี่ยการที่เราบอกรักกันด้วยที่เราจะดูแลเขาแล้ววันหนึ่งเราบอกเลิกเนี่ยแปลว่าเราจะแบบเราดูแลเขาต่อไปไม่ได้แล้วเนี่ยคำสัญญาที่เคยให้กันไว้ความรักที่เคยมีให้กันมันจบแล้วเนี่ยมันจะไปบอก ง่ายกว่ารักได้มันจะไปบอกเลิกง่ายได้ไงอ่ะถูกปะ
คือสมัยนี้มัน
อ่ะจุกเดจุกเดจุกเด
เปิดอกคุยกันได้มันเคลียร์กันได้ มันเคลียร์กันได้ สมัยนี้ก็ต้องเปิดใจคุย
บูสเตอร์
บูสเตอร์อะไรบูสเตอร์คนเดียวสิ
อ่ะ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 
มันเปิดใจคุยกันได้เพื่อนๆเรามานั่งคุยกันดีว่าเฮ้ยมันก็ไม่เห็นจะยากตรงไหน เราก็หยิบยกประเด็นที่เฮ้ยเรามีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ คุยกันแชร์กันก็เลิกกันก็จบไม่มีอะไร
แล้วบอกรักมันยากไง
บอกรักมันยากยังไง มันยากตรงที่ว่าไอ้ประเด็นที่แอบรักเนี่ย มันยากนะพี่
ไอคนที่เวลามันจีบกันเนี่ยนะมันคิดว่าไอเจ้าสมมติเป็นผู้ชาย
เฮ้ยมันยาก อันนี้สำหรับคนที่แบบจริงจังจริงใจเหมือนแป้ง
มัน
คนที่จริงจังจริงใจเหมือนแป้งนี่มันยากมากๆเลยสำหรับการที่รักใครคนหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยแล้วเป็นผู้หญิงด้วยคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงมันจะบอกรักมันง่ายตรงไหนเนี่ย
มี แหม เดี๋ยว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  แป้งบอกรักผู้ชายด้วยเหรอ
ก็มันยากไงพี่พูดเป็นผู้หญิงไงเพราะแป้งเป็นผู้หญิงมันก็เวลาจะบอกรักใครเนี่ยมันก็ต้องหนึ่งเป็นผู้หญิงแล้วถ้าบอกรักเดี๋ยวเขาจะเฮ้ย คนนี้แบบ เราจะรับรักดีไหมอะผู้หญิงมาบอกรักผู้ชายโอ้โหดูแบบ
แรง
ดูนอยาวไปเปล่ามีนอไปเปล่ามีนอเนี่ยเป็นผู้หญิงมีนอเนี่ยจะโหดร้ายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบทำไม
เข้าใจบอกเป็นช้างเหรอแป้ง
อันนั้นมันงวง
อ๋องวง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 นะ
แหม เป็นผู้หญิงก็ลำบากอยู่แล้วแล้วแบบโหคนที่แอบชอบแอบรักมา2 ปี 3 ปีเนี่ยนะ บางคน4 ปีป่านนี้ยังไม่บอกเลยก็มีมันยากไงพี่
คือมีลูกไปแล้วแต่งไปแล้ว
โอ้ ไม่มีดิจะมีลูกไปแล้วแต่งไปแล้วได้ไง
ก็ปีนี้แป้ง34แล้วนี่ฮะ ถูกป่ะ
หน้าหนูมันไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ปีหน้าไม่มีลูกนี่ลูกพิการแล้วนะ
ฉันเพิ่งจะ21หยกหยก
อ่ะโอเคโอเค
ยัน
อ่ะแล้วเธอกำลังจะบอกว่าบอกเลิกง่ายเหรอ
มันยากกว่า ง่าย ถ้าเกิดคนเรามันไม่เข้าใจกันแล้ว มันหมดรักกันแล้วเนี่ย ก็จะยื้อทำไม จะฝืนทำไมให้มันเป็นแบบฉันคบไปกับเธอเพื่อความสงสารอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบมันแค่มันสงสารอ่ะ มัน
อ้าว
จะให้ฝืนยืดยาวไปทำไมบอกเลิกก็
แต่ มันไม่ใช่ทุกครั้งนี่ที่เวลาเราจะบอกเลิกใครสักคนหนึ่งแล้วเขายังไม่เหลือรักในตัวเราอยู่อะ
เลิกไปสิ บอกเลิกก็เลยแบบยากกว่าไม่บอกแบบยากกว่าอะไรเงี้ยหรอ ก็คือฝืนคบไปเงี้ยหรอ
อ้าวก็นี่ไงก็คือมันยากกว่าไงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะบอกเลิกใครมันไม่ใช่แปลว่าผู้หญิงก็อยากเลิกผู้ชายก็อยากเลิกไงมันแปลว่าผู้ชายอยากเลิกผู้หญิงไม่อยากเลิกผู้หญิงยังรักเลยผู้ชายเป็นแบบแอบแบบผิดลูกผิดเมียถูกป่ะ
แล้ว มันเป็นทุกข์ไหมอะ ก็ต้องเลิกเลิกมันก็บอกไปง่ายๆกลัวอะไรเออ
เฮ้ยเราเลิกกันเถอะทำไมอ่ะเรามีคนอื่นอ่ะ แล้วไงอ่ะแล้วผู้หญิงก็แบบอ๋อทำไมเธอไม่บอกฉันก่อนหน้านี้เนาะ happy ending จบ
โหยคนสมัยนี้แบบนี้ก็มีแต่บางคนมันคุยกันได้เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันเปิดใจคุยกันได้มันก็เคลียร์กันง่ายอ่ะ
แล้วยิ่งรักเนี่ยมันเปิดใจคุยกันไม่ง่ายกว่าเวลาเรารักใครสักคนมันมีบรรยากาศอยู่ไงถูกป่ะ
มันไม่มีหรอก
ไอคนแอบรักเนี่ยมันก็ต้องแสดงอะไรบ้างให้รู้ว่าแอบรัก
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมเธอจะมีใจหรือเปล่าเธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่าหรือไม่ก็
นี่เพลงเกย์นะ นี่เพลงเกย์นะ
บ้ามันยูนิเซ็ก
นี่โบกแบ็กเมืองไทยนะเนี่ยเพลงนี้
มันยูนิเซ็กได้หมด
ยูนิเซ็กด้วยเหรอ
นี่อีกถ้าหากรักนี่ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวและเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่ามันก็ยากอะการที่บอกรักใครสักคนแล้วเรากลัวอะไรรู้ไหม
กลัวอะไร
เด็ดสุดกลัวคำตอบจ้ากลัวคำตอบว่าเฮ้ย เขาจะรักเราเหมือนที่เรารักเขาไหมหรือว่าเขาจะน้องพี่ไม่ได้ชอบน้องอะ
เฮ้ยบอกเลิกอ่ะบอกเลิกนี่ก็กลัวคำตอบเหมือนกันนะนี่เวลาบอกเลิกใครสักคนหนึ่งผู้ชายไปบอกนี่ไงนี่ไงสมมุตินะผู้ชายบอกเลิก
กลัวคำตอบว่าอะไรฉันไม่ยอมเลิก
เฮ้ยเราว่าเราไปกันไม่ได้นะระหว่างเวลาที่เราคบกันมา6 ปีเนี่ย เราว่าเราจบดีกว่าผู้หญิงบอกว่าอะไรรู้ไหมผู้หญิงบอกเลย
ฉันไม่ยอมอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันท้อง อีนี่ตายละฉัน บอกเลิกยากกว่าครับ
แล้วทำไงถ้าท้องอ่ะ
ไม่ท้องหรอกสุดท้ายก็บอกว่าเฮ้ยท้องลม <laughs> ท้องลมอะไรเงี้ย
โอ้ บ้าเข้าไปใหญ่แล้วนี่ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์บอกรักยังไงก็ยากกว่าค่ะ SMS ของเรารีบปั่นกันเข้ามาตอนนี้พี่เต้จะทำร้ายร่างกายแป้งแล้ว
ไอ้นะ
หาก
ทอทอเต้แป้งขาวซ่าทอทอ
ทอทอทักทาย
เอาทักโอ้โห
ทักทายด้วยนะคะทอทอด้วยนะคะ
พี่จะทับทุยนะพี่ก็ทับทุยเต้ทับทุยแป้งนะ
ทอทอ JR ด้วย บ้าเหรอ
คุณจูเนียร์สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะคะ
เฮ้ยจะรู้ได้ไงอ่ะแป้ง ทับทุยจริงนะ
ฉันเป็นวัยรุ่นฉันอ่านภาษาวัยรุ่นออก
น้องกิฟติดการ์ตูนจังแต่หนุกดียิ่งกินธรรมะแล้วหนูก็โระ เฮ้ยแปลว่าอะไรแป้ง
เขาบอกว่าเขาบอกทักน้องอีกคนหนึ่งว่าเนี่ยกินขนมเยอะจังน่ารักจังเลยดูหงุ่มหงิมจุกจิกน่ารัก
มั่วเลยเขาบอกดูการ์ตูน โอ้ย
เห็นด้วยกับพี่แป้งทุกอย่างน้องอะไรอ่ะ
น้องอิงว่าอิงหรืออิง
อิงน้องอิง
อิงอิงเหรออิงฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บอกรักไงก็ยากกว่าโห
บอกเลิกยากกว่าเพราะลึกๆเรายังรักเขาอยู่แอดเบนซ์นครศรีเฮ้ยจริงๆบอกเลิกยากกว่านะเพราะบางครั้งเนี่ยเรารู้ว่าเรารักเขาเขาก็รักเราแต่ว่ามันไปด้วยกันไม่ได้เราไม่อยากจะถ่วงวันเวลาอนาคตของเขาไว้
ลำบากก็ตาย ก็บอกเลิกดิ
เราก็เลยต้องบอกเลิกแล้วมันง่ายเหรอเวลาเรารักกันเนี่ย บอกรักครับต้องใช้เวลาบอกนานแต่บอกเลิกไม่ต้องใช้เวลา
ถูกต้อง มันต้องใช้เวลาจริงของแป้งใน2 ปี พูดเล่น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 
เราได้ไหมผู้ชายคนนั้นได้เป็นของตัวเองไหม
ไม่พูดเล่นผ่านไปผ่านไป
ได้เป็นของใช้ส่วนตัวไหมอยากรู้จริงได้ไหม
บอกเลิกยากกว่า
ส่วนลึกของเรายังรักเขาอยู่นี่
เบน
เห็นไหมพี่บอกแล้วที่พูดไปเองแล้วเนี่ย
ที่ได้มีรักที่นั่นมีทุกข์จริง
แล้วไงอ่ะต้องไปบวชไหมอ่ะแป้ง
ๆบ้า
บอกรักยากกว่าเพราะเขา อาจจะไม่ได้รักเราเหมือนเราก็ได้บีม
ไม่ได้รักเรา รักแรกมันแยกยากรักมากมันยากแยกนะคะ
รักกับอะไรนะไม่มีต่อไม่ใช่เหรอรักกับแยก
ฉันตอบไม่ได้ฉันจำได้แค่นี้
<laughs> โอ้ย
สรุปแล้วตอนนี้ยัง
บอกเลิกสิครับเจ็บทั้งสองฝ่ายต้น
คุณต้น
คิดเอาแล้วกันเห็นป่ะ
พอคนที่ผมรัก
คนที่ผมรักมากเขาเมินไม่สนใจเราเศร้ามากเห็นไหมบอกเลิกยากกว่า
เฮ้ยแต่เราสนใจนายนะแบงค์เราสนใจนายจริงๆ
เดี๋ยวติดต่อข้างนอกนะครับเบอร์พินพี่แป้งครับ B488514A นะฮะ
อันนั้นมั่วแล้วไม่ใช่จะว่าเหรอเอาพอแล้ว
<laughs> โอเคครับช่วงหน้ายังเขียนต่อเดี๋ยวกลับมาอัปเดตนะครับเรื่องแบบว่าราวเทคโนโลยีทั่วโลกเลยนะครับมาอัปเดตที่นี่ครับซ่าๆมันๆเด็กเทคโนครับ